เอาตามคำเรียกร้องนะคะ พี่ครับจัดคัน Okuma ให้ผมอีกหน่อยนึง ผมเก็บเงินไม่ทัน จัดด่วนๆนะคะ ตัวใหม่มาแล้วนะคะ กับ OKUMA ANDAMAN นะคะ ตัวนี้เป็นตัวรุ่นอันดามันนะคะ ดีไซน์เทพมากๆนะ ตัวนี้ก่อนลดโปรอยู่ที่ 1,890 บาทนะคะ ถ้าจำไม่ผิด เอาอย่างนี้นะคะ หนูให้คลิปนี้สำหรับลูกค้าที่เป็นแฟนคลับที่กดติดตามร้านหทัยฟิชชิ่งนะคะ ให้ไปเหลือ 1,490 บาท คันอัดบึกลงทะเลในงบ 1,490 บาท มีทั้ง bait แล้วก็ spinning ให้แค่อย่างละ 20 คันเท่านั้นนะคะ เก็บแล้วเหลือแค่นี้นะคะนี่เก็บแล้วเหลือแค่นี้นะคะ พกพาสะดวกมาดูความเหนียวกันนะคะ คันจะเป็นความยาว 6 ฟุตต่อโคนนะคะ กาไฟนะคะ แต่งเต็มไกด์เนี่ยใหญ่นะคะ เป็นไกด์สำหรับตกปลาทะเลนะคะ อย่าถามนะว่าตกปลาทะเลได้ไหม มันเป็นรุ่น OKUMA ANDAMAN นะคะ ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่าตกปลาทะเลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเล่นได้หายห่วงนะคะ สายเรือเนี่ยจะชอบกันมาก แต่ว่าจริงๆอ่ะเขามาดังสายตกปลาบึกกัน เพราะว่าราคามันไม่แรงมากนะคะ ยังอยู่ในงบแบบถ้าไม่ลดโปรก็ 2,000 ยังใช้ได้อยู่นะคะ ความยาว 6 ฟุตนะคะ weight สาย เอ็น เนี่ยก็คือ 50-100 ถ้าเป็น PE ก็คือ 4-8 นะคะ เป็น weight กลาง มี weight เดียวอยู่แล้วนะคะ ด้ามแต่งเต็มมาให้เรียบร้อยเป็นทรงพุดเดิ้ลนะคะ resist เป็นฟูจินะคะนี่ resist ฟูจินะคะ ไกด์ใหญ่อ่ะพอประกบแล้วนะคะไร้รอยต่อทอเต็มผืนนะคะพันดิ้นมาอย่างสวยนะไร้รอยต่อทอเต็มผืนนะคะแต่ว่าเหนียวหรือเปล่า เอ้ย อัดบึกนะคะ60 80เล่นไปเลยนะคะ หายห่วงนะคะ ใครที่แบบอยากได้ชุดเดียวลงทะเลเล่นสวายด้วยก็จัดตัวนี้ได้นะคะ มาทั้ง bait แล้วก็ spinning weight เดียวกันทุกอย่างเหมือนกันเลยมาพร้อมซองอย่างดีนะถอดแล้วเหลือแค่นี้ ไม่ต้องไปเสียบ ไม่ต้องไปจุ่มน้ำแล้วเสียบนะคะพี่เดี๋ยวจะดึงไม่ออกนะคะนะตูดคันนะคะอันนี้จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งตูดคันนะคะ ใส่มาให้แบบแต่งเรียบร้อยใครจะไปปักเข็มขัดอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวตูดหลุดนะคะอัดอย่างเดียวนี่ท่าจะเป็นอย่างนี้เลยงัดอย่างเดียว งัดปักเข็มขัด งัดอย่างเดียว งัดอย่างเดียว ปักเงี้ยไม่เจ็บนะคะ จัดมาให้แล้วแบบมนๆนะคะราคาโปรนะคะคัน 1,490 บาท ให้เฉพาะแฟนคลับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 เท่านั้นนะคะ ถ้าคุณดูจบคลิปนี้ทัก inbox ด่วนๆนะคะ ค่าส่ง EMS ครั้งละ 100 บาทมีที่ไหนนะคะ คันตกปลาบึกในงบ 1,590 จัดให้กับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 ไม่ว่าคุณจะสั่งกี่คัน สั่งมาด่วนๆนะคะ เพราะว่าให้โปรแค่สิ้นเดือน 6 นี้เท่านั้นนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ